กิโลให้โชคนะครับสาร
ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะท่านผู้ชมป้าต๋อยคนมีเซ้นส์เนาะค่ะ
นะครับหนึ่งกรกฎาคม
ยังเกาะติดอยู่ที่เสากิโลเฮียนเนาะค่ะท่านผู้ชม
ไม่มีที่จอดรถ นะครับข่าวใหญ่ข่าวด่วนนะครับงวดหนึ่งกรกฎาคม
เอ่อมีสาวใหญ่จากเดินทางสาวใหญ่เป็นจเพศเดินทางจากศรีสะเกษเนาะค่ะ
นะครับเฮงเฮงรวยๆ นะครับ กับสารตะเซตะจันยายมีนะครับหลักกิโลให้โชคหลักกิโลเฮียน
เดินทางมาขอโชคขอลาภโดยตรงเลยค่ะ
นะครับ ซึ่งให้โชคต่อเนื่องมา
มาจากศรีสะเกษค่ะท่านผู้ชม
นับไม่ถ้วน
อ่ะไปเนาะค่ะ
นับไม่ถ้วนนะครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากคุณพี่จากศรีสะเกษนะครับ ท่านมากับครอบครัว
ครับ
วันนี้ตั้งใจมาจุดธูปนะครับ ขอโชคกับศาลตะเซ
ครับผม
วันนี้เดินทางมาตรงๆ ไม่ได้แวะ หิวข้าวก็ไม่ได้แวะนะ
ครับผมครับ
อ่ะ
คือจะมาที่นี่อย่างเดียวมา
ครับผม
ค่ะ
กินข้าว
โอเคครับผมไป
อืม
คือคือขอเสร็จก็จะไปกินข้าว
อ่า
แสดงว่าตั้งใจมา
นะครับ คือตั้งใจมาก
ค่ะ
ตั้งใจมานะครับท่านผู้ชม
นะครับ วันนี้ตั้งใจมาก
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม
ครั้งแรกใช่ไหมครับผม ครั้งแรกนะครับท่านผู้ชมนะครับ
มาขอครั้งแรกนะครับ เดินทางมาจากจังหวัดศรี
อันนี้ครั้งแรกหมดเลยใช่ไหมครับผมมาครั้งแรก
อันนี้ครั้งแรกค่ะ
กำลังเป็นข่าวใหญ่กำลัง
ครั้งแรกเดินทางมาจากศรีสะเกษเนาะค่ะท่านผู้ชม
ช่วงนี้กำลังฮือฮานะครับ ที่หลักกิโลจอมปลวกนะครับผมนะ
วันนี้มา
อืมนะคะ
นะครับ ทั้งครอบครัวเลยนุ่มอาม
แมนครับ
เอาก็ได้มอง
เพราะว่าเพิ่นเบิงในยูทูบเพิ่นได้โชคไปนะครับตรงๆเต็ม
นี่แหละหมอนางดีเห็นไหม อืม ขอให้ได้โชคกลับไปอีกนะครับผม
ๆนะครับ
คุณมาคุณมาที่ไหน
มาจากศรีสะเกษครับ
ค่ะเดินทางจากศรีสะเกษค่ะ
มาซีเกต
นะครับ
บ้านแทนเติมอ่ามา
ท่านผู้ชม
คือตั้งใจมา
ว่าใดทั้งบนทั้งล่างบ่
อ่าล้างบน
ล่างบน เอ๊ะมันออกตัวตัวนี้
นะครับ เดี๋ยวคอยดูนะครับผมนะท่านผู้ชมนะครับ
เบิ่งเพื่อเป็นแนวทางนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับ
แมนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย
เป็นภาพบรรยากาศ เป็นข่ บรรยากาศ
สาวใหญ่คนดวงเฮงจากศรีสะเกษนะครับ เดินทางมาวันนี้นะครับ มาที่ศาลตะเซอย่างเดียวเลยคือไม่แวะที่ไหนเลยหิวข้าวก็ไม่แวะนะครับ ขอให้ได้มาขอโชคก่อนนะครับ วันนี้นะครับได้จุดธูปบอกกล่าวนะครับศาลตะเซเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูคุณพี่จุดเลขธูปนะครับเพราะว่างวดที่แล้วเพิ่นได้โชคไปนะครับ เพิ่นได้โชคไปตรงๆเต็มๆนะครับ
บ่ได้ล็อกรถ
นะครับ ตอนนี้กำลังจุดเลขคุณพี่ จุดเลขทูบหน่อย ของคุณพี่ อ๋อให้มาดามคือมอบมอบหน้าที่ให้มาดาม อ่ะโอเคนะครับ เพราะว่ามารถคันเดียวกันนะครับ มาดามเป็นคนจุดนะครับ
นี่นะคะ
นะครับมักตัวใดก็ค่อยจัดตัวนั้นนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับ
นะครับเดี๋ยวมาดูกัน นะครับ
เดี๋ยวมาดูกันนะคะท่านผู้ชม
มาจังซี่ บอ
ว่า
บ่ฮู้ว่าสิตามอ่าผู้ใดเป็นเป็นหลักเนาะนะครับ แต่ว่าเลขอาจารย์เทพนะครับสามหนึ่งสองเนาะนะครับ บวงสรวงยกสารนะครับ ตัดเลนนะครับเพิ่นมักหนึ่งสองนะครับงวดนี้เนาะนะครับ
มาดามจากศรีสะเกษนะครับ
อันนี้เนาะค่ะมัน
มาจุดขอโชคใหญ่สารตะเซตะจันยายมีนะครับ เพราะว่างวดที่แล้วได้โชคไปตรงๆเต็มๆนะครับงวดนี้
ครับผม
ค่ะ
จัดหนัก
จัด
นะครับ
ค่ะ
หนักใช่ไหม
คุณพี่จุดเองกับมือเลย
จัดหนักจัดเต็ม
โอเค
นะครับ
ค่ะ
จัดหนักจะเต็มนะครับ
นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูกัน
จัดเต็มจัดหนัก
จัด
ฮะ
ยิ้มใหญ่เลยนะครับ
หนักจัดเต็ม
คุณพี่จะได้โชค
จะเต็มอ่ะ
เอา
ใหญ่
จัดเต็มจัดหนัก
เนาะค่ะล่อลุ่นเนาะค่ะ
ว้าย
ว่าเลขทูบ
เดี๋ยวมาดูเลขทูบนะครับ
โอ้ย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 นอโอ้ยนอโอ้ยนอ
ว่าเลขทูบ คุณพี่เพิ่นสีใดตัวใดเนาะค่ะเนาะ
นั่งก็โอยนะครับลุกก็ยังโอย
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
เออ สวัสดีครับผมอ้าว
ทางช่องเสนอเป็นแนวข้างเนาะค่ะเนาะ
ป้าทิพย์ก็มาด้วย เพราะว่าข่อยลืมหับเพิ่นมาเพิ่นมาเจอกันที่หลัง
ค่ะ ค่ะหวัดดีประทีปหวัดดีค่ะค่ะ
เขาบอกว่ามาเจอกันที่ บอกว่ามาเจอกันที่สุรินทร์เด้อก็เลยว่าอย่างนี้
ค่ะ
อืม
นึกว่าจะไม่ได้มา
แม่นนึกว่าจะไม่มา
มาเลยเนาะเออโอเคค่ะตาม
อืม ครับผม
มาเลยได้ไง
นั้นเนาะค่ะ
มาสุรินทร์
ค่ะ
มาสุรินทร์ไม่ได้มาเลย
มาสุรินทร์อ๋อเออแมนเอ้ย มาสุรินทร์
สงสัยว่าจบครับผมเหมือนต้องแล้ว
ค่ะ เนาะค่ะยูทูบเปิดหลายๆช่องก็มาร่วมตัวกันอยู่นี่เนาะค่ะ หลักกิโลเฮียนเนาะค่ะท่านผู้ชมนี่เนาะค่ะ
สารตะเซตะจันยายมีนี่โด่งดังไปทั่วประเทศ
เดี๋ยวรอลุ้นกันนะคะว่า
นะครับ นี่คุณพี่นี่เพิ่นก็ได้โชค
ค่ะคุณพี่เพิ่นมาจากเทียเหรอ
งวดที่แล้วเพิ่นเบิ่งใน
มามา
YouTube แล้วเพิ่นได้โชคไปทั้งบอล่อแม่สวัสดีครับ
อ๋อ อืม
นะครับมื้อนี้
อ๋อเบิ่งใน YouTube
มาเป็นครูเลยครับสวยงามนะครับ
อ๋อ
หน้าตาดีมากนะครับมาดาม
ค่ะ
โอ้ย
ด้วย นะครับ
มาดามคนศรีสะเกษ
ย่องกันไปเลยบัดนี้บัดนี้
ค่ะ
จังไดก็สิได้โชคแล้วนะครับ
โอ้
แม่นสิได้กลับมาอีกนะครับผม
ค่ะ มา มาครั้งแรกก็ต้องมาต้องต้องมีครั้งที่สองค่ะ ครั้งที่สองครั้งที่สามตามมาค่ะ
มาครั้งแรกป่ะพี่ อ๋อมาครั้งแรกว่าผมกับว่าตกเล่าทั้งว่าไทยตกเล่า
อ๋อ อืม เออ เอาเป็นเหล้าซะ
อ่ะมาครั้งแรกนะครับ
ค่ะ
คุณพี่มาดามจากศรีสะเกษ
คุณพี่ซื้อไว้หยังก่อค่ะ
มาดามจากศรีสะเกษ
หาน้องคนจังหน่อย
โอ้ย
เดี๋ยวถามคุณพี่ก่อนคุณพี่ซื้อไว้หยังเนาะค่ะ
ติ
อ๋อ คุณพี่ติ๊กเนาะค่ะมาจากศรีสะเกษค่ะ
มาดามติ๊กนะครับจัดใหญ่จัดเต็มนะครับ
ผู้ใดบอกว่าเป็นมาดาม
พี่ ได้พูดแล้วไม่ต้องหยุดหรอกจัดไปเลยนะครับมาดามติ๊กจากศรีสะเกษ
เออ เอา อ่าตามนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ
วันนี้มามอบโชคนะครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับ มาจุดธูปขอโชคใหญ่นะครับ
ค่ะ
ครับผม
เฮงเฮงๆรวยๆนะครับ
ค่ะ
ครับผม
นะครับ งวดนี้นะครับเพิ่นได้โชคงวดที่แล้ว
อืม
แมนอันนี้เนี่ย
เบิ้งเพิ่นยิ้มเนี่ยเพิ่น
ถามเนี่ยครับผมพักกันหุ่มพันนี่กันนี่อย่างแน่นะครับผม
เอาเพราะว่าเพิ่นได้โชค
เอาเพิ่นได้โชคใหญ่แหม
ได้โชคใหญ่
แมน
เพิ่นยานได้อค่ะเพิ่นยาน
แม่น เพิ่นได้โชคใหญ่ไหมค่ะ
จุดเลขทูปเพิ่นยังมั่นใจเพิ่นยังยิ้มเลยงวด
อ่า
ดีนะ
ที่แล้วนะครับ
เพิ่นมีแว่นในโตนี่แต่ผมมีแว่นอีกแบบหนึ่งนะครับผมเนาะ อืม
อ่าเนาะค่ะ ปังแท้ค่ะ งวดนี้ค่ะ
บางแค่
แค่บ่ครับ
เป็นงวดของวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี่เนาะค่ะ
ฟังแท้เนาะ
นะครับท่านผู้ชมนะครับ มาดามติ๊กนะครับ วันนี้
ค่ะกลับ
ครับผม
จัดเพื่อ FC เลย
มาดามตีกเนาะค่ะ
จุดแล้วใช่ไหมครับผมเลขทูบ
ชุดแล้วชุดแล้ว
เรียบร้อยนะ
จัดมาเต็มๆเลยค่ะสามโตปังๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวใหม่เมดให้มาดามติ๊กไปซี่เบิ้ง
กะว่า
เลยค่ะท่านผู้ชม
ว่าว่าได้ตัวใด
พ่อแมน
ค่ะ
กะว่าจักเปอร์เซ็นต์เอาจะว่าสิมากจักเปอร์เซ็นต์
พี่มันนี่สิเว้ากันหูเรื่องมาเนาะมีแต่หัวเนาะบัดนี้
เดี๋ยวผมขอถามก่อน
เออ อ้าว
ครับมาดามครับมื้อนี้มาขอโชคกับตาเชษตาจันเนี่ยก่อนที่จะออกจากบ้านมีตัวเลขในใจบ่ครับ
หืม
มีตัวเลขในใจบ่ครับ
โอ้เป็นคำถามที่ดี
ครับ มีตัวเลขในใจก่อนบ่
มีตัวเลขมากบอกก่อนจะมานี่
ครับ
บ่มากค่ะบ่มีบ่มีบ่
บ่มักครับ
บ่มัก
มีต้องมาค่ะ
อ๋อคือมาเอาเลขทูบอย่างเดียว
อะไรถูกอย่าง
มาเอาเลขทูปอย่างเดียวแล้วบ่ครับ
โอ้มันอกมันใจครับ คือตัวอื่นไม่เอาเลยไม่สนเลย
เอาตาเซตาจันอย่างเดียว
อย่างเดียวเลยนะครับ
มาที่นี่
กัน
ทหารกองมาแพนผมถามผมว่าผมมักมักในใจวะ
มักก็ได้ครับ
หืม
ฮะ
มักตัวใด
มักก็ได้ครับ
มันจะเข้ากันบ่ล่ะ
มากหลายตัว
บ่ที่จริงเนี่ยมันก็มักอยู่ไปหยังบ่ติ
มักใด
ว่าว่าไม่ต้องกอดอกครับ
ครับ เดี๋ยวที่จริงนี่มักอยู่เด้
มักก็ได้
มาจากขี่จากเฮียนมาปึ๊บเลยเด้
มักอันใด ฮะ
พูดจอดข้างหลังรถผมนี่เจ็ดหนึ่งเก้าผมมารถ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 เจ้าของ
อ๋อมัก
คือมาจอดจอดจอดซื้อเสาเถอะ
ฮะ
ฮะ
เอ้ากหลังศาลเพิ่นนั่นเด้
เอ้า
เอาปกติขี่มาจอดข้างหลังทางนี่เด้
เอ้า ที่มาจอดแถวๆนี้แปลกได้มันนี่มันนี่มาจอดไปจอดอยู่หลังศาลเพิ่น
เอา มื้อนี้คือมาจอดอยู่หลังศาลพอดี
อ่ะทั้งนี้อาจทั้งนี้อาจ
อีหลี
อ๋อ
สิเต็มก็ได้แล้ว
อ๋อบ่
แมน
เฮ้ย มามื้อเช้าบ่ทันได้เต็มค่ะเออ
บ่แม่นหรอกครับ เพิ่นไล่ผมก็เลยไปจอดบางหลัง
อันนี้ก็เป็นหมวกนุ่มอามเนาะค่ะ
หยอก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 
หลายๆช่องครับฝากกดติดตามช่องออนซ้อนทีอีสานด้วยครับผมอามวัน
ค่ะ
หัวลอหัวลอ
พ้องด้วยครับเด้อ
ค่ะ
นุ่มอามทางหัวลอนี่ออกดิ
ออกออก
เอาทุกทุกครั้งเลยนะ
อืมออก
แมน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 เขามาเสียกันเองก่อนมาเสีย
พ่อเล่นๆเนี่ยนั่งเก้า
เออ
กันเอง
แม่น
โอ้ปาทิพย์ปาทิพย์ผมได้ยินอยู่ครับปาทิพย์ปาทิพย์
อ่ะ
เอามาเสียกันเอง
อยู่ครับปาทิพย์เด้อครับปาทิพย์
ตอนนี้ผมตัดคลิปบ่ถูกอยู่ครับ
เอาล่อล่อล่อถ้าเบิ้งเลขทูบเนาะค่ะ
จังใดกะช่วงช่วงนี้นะครับมารอมามาดามติ๊กอย่างเดียวจะให้คุณพี่นี่
รอดูเลขทูบค่ะ
สายมูครับสายมูเนี่ยครับ
ไปชี้ตัวเลขเลยนะครับ ไปชี้เลยนะครับ มั่นอกมั่นใจ
รอดูเลขทูบเนาะค่ะคุณพี่ติกเนาะค่ะเพิ่นตั้งใจมาจากศรีสะเกษ
ว่าพ่อจะไปเบิ้งให้จักหน่อยนะบอกว่าใหม่จักโต อ้าวอ้าวอ้าวคุณพี่ติ๊กไปดูแล้วนะครับ ไปดูใกล้ๆ
ค่ะ
นะครับ มั่นอกมั่นใจ
เอ้ารถล่องรถร้องรถร้องท่านผู้ชม
นะครับ นะครับ
เดี๋ยวรอเบิ่งเลขทูบเนาะค่ะ
นะครับ เดี๋ยวจะให้คุณอ่ามาดามติ๊กนะครับ ชี้ตัวเลขเลยนะครับ เอาจังสั้น
ผัวเบิ่งอยู่ผัวสิ
อ่า
เอาจังสั้นแล้วพี่
บอกว่าสิไปวัดเลยนี่บอกว่าสิไปวัดแต่งตัวสิไปใส่ไปวัดว่าซั่น
จังใดก็สิมาทำบุญแล้ว
อ่า แมน
ว่าบ้านเดียวกันตัวนี้
อืม
จังใดทำบุญแล้วทำบุญมอบโชคให้ FC เลย
อันนี้บุญใหญ่เลยแม่นบ่
ให้ท่านผู้ชมเลยบุญใหญ่เลย
บุญใหญ่เลยค่ะ
นะครับที่ได้หมดหนี้หมดสินนะครับ
เดี๋ยวรอ
วันนี้นะครับ
รอลุ้นไปพร้อมๆกับ
วันนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับของอย่างนี้นะครับ
พี่ติ๊กเนาะค่ะ ตั้งใจมาจากศรีสะเกษเดินทางมาจาก
ไม่เจอกับตัวนะครับ จะไม่รู้นะครับ
ศรีสะเกษมาหาสารตาจันตา
ว่านะว่า
ฮะ
เซยายมี่
รถห้องเมื่อหันนี่
รถคันไหน
แปดเจ็ดหนึ่งสามไหม
แปด
อืม
มันคือสิหลายตัวเถอะ
บ่แมนมันมันหนึ่งสามมันตรงกันเป๊ะเด็
อ๋อ
อ้าว
หนึ่งสามเด็
ศูนย์หนึ่งสาม
ของเลขแม่สถาพรตัวน่ะ
เออ
อืม
แปดมีเจ็ดหนึ่งสามรถผม
อันนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวรอเบิ่งเลขทูปที่คุณพี่ติ๊กเพิ่นจุดเนาะค่ะ
อ่ะ
เพิ่นตั้งใจมาหาตาจันตาเซยายมี่โดยตรงเลยเนาะค่ะ
เดี๋ยว มาดามติ๊กคนบอกว่าเพื่อนจะชี้ให้ดูกับ
จะชี้ให้ดู
อืม
กับมือให้ชัดๆเลย
กับมือนะครับ
ค่ะ
นะครับ คือตั้งใจจะมามอบโชคแล้วไม่ให้เสีย
อันคันจะเกิดว่ามารอบสองนี่ให้ไปนำไม่เด้อไปเอาไปไปเขาปลาไปไปขอ
เดินทางมาไกล
เจ้าดีไปขอเหรียญขวัญมาจัด
เลข
ไปเลยเออพอดีล่ะสิได้มีหมู
เลย เอาบ่เด้องานนี้เจ้าได้แลนแน่นอน
งานใดก็ได้แลนงานแลนสู่งานเห็นแลนสู่งาน
เอาพอดีล่ะสิได้มีหมูแลน
ครับผมครับผม
ค่ะ
คือสารตะเซตะจันยายเมนี่
สวัสดีครับสวัสดี
ปกติผู้ที่เดินทางมาขอครั้งแรก
ครับ
แทบจะไม่เคยพลาด
อืม
ทุกคนเลยที่มาขออยู่ตรงนี้นะไม่พลาด
อ่า
ค่ะ
มาดามติ๊กก็เช่นกัน มาขอครั้งแรกอ้าวแล้วหัวลอยอีกแล้วคนไทยกับสิหัวลอยอันเดียวบัดนี้
บ่แมนหรอก
พี่เป็นไปเลยมาดามน่ะหน่อยคนที่จะได้เป็นเด้
อ่า
อืม
เอ้ามาดามเลย ตามนั้นเลย
หืมเขาบอกแขนขาหักคือไปดามให้เจ้าต้องเถอะอื้อหือมาดาม
อืม
นะครับ
กับแม่นดาราทึกแล้วกับมี
อ่า
ล่อๆเด้
ราศีนะครับ
ล่อๆที่จะชี้เลขถูกให้เบิงคือการมาขอครั้งแรกนี่ตาเซตาจันยายมีท่านจะให้เลย
ครับ อืม
ค่ะ
คือคือบ่ให้แบบว่าขึ้นแต้มลงแต้มอีหยังแล้ว
ตรงตรง
วันนี้ท่านให้ตรงๆ แม่นบ่เพแม่น
แมน
เมียน
เดี๋ยวค่อยไปชี้ตัวเลขนะครับ
โอเค
ได้แน่นอน
แมนค่ะคุณพี่เดินทางออกจากบ้านนี่บ่มีตัวเลขเนาะ
เอา เดี๋ยว ไม่ยังไม่ทันเบิดอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ว่า ฮะ
ไม่ยังไม่เบิด
โอ้เหลืออีกตัวหนึ่ง
ศาสตร์เอาอย่างดี
เออ
นะครับ สาวใหญ่จากศรีสะเกษนะครับ มาขอโชคครั้งแรก
ค่ะ
มาดามมาตามนั่นแหละมาดามนะครับ เดี๋ยวให้มาดามไปชี้ตัวเลข
ค่ะ
นะครับ ให้ดู
มาดามติ๊ก
มาดามติ๊ก
ค่ะ
นะครับ
อยู่ตลาดพ่อนแก้ว
อ๋ออยู่อยู่อยู่ทางใดเนาะ
ออก ออกจากบ้านมาบ่มีตัวเลขในใจเนาะค่ะ ตั้งใจมาเอากับตาจันตาเซยายมี่โดยตรงเลยเนาะค่ะท่านผู้ชม
เอาอีหลีตัวนี้แหม ศูนย์หก
อืม
แต่ว่าศูนย์แต่ว่าแต่ว่าหกนี่เป็นเลขไทย
เอาเนาะค่ะท่านผู้ชมหืม
เออแมนอยู่ จะไปบนหน้าคุณ
เอาเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวรอให้คุณพี่ติ๊กไปซีเนาะเราค่ะค่ะว่า เลขถูกที่คุณพี่จุดนั่นสิออกมาตัวใดเนาะค่ะท่านผู้ชม
นะครับรอยสักครู่นะครับรอยสักครู่นะครับท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวให้มาดามติ๊กนะครับ ชี้ให้ดูนะครับ ชัดๆนะครับ งวดของวันที่หนึ่งกรกฎาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ขอโชคใหญ่นะครับ สาวใหญ่จากศรีสะเกษนะครับ มาครั้งแรกนะครับ มาครั้งแรก คนที่มาขอโชคที่นี่ครั้งแรกนะครับ ไม่เคยพลาดสักคน
ค่ะ
นะครับตาเซท่านให้เลยนะครับสามตัวตรงๆนะครับ เดี๋ยวมาดูเลขทูบกันนะครับ ให้มาดามติ๊กชี้เลยนะครับ ชี้เลยตรงๆเต็มๆนะครับ เลขเด็ดนะครับ เลขเด็ดเสากิโลเฮียนนะครับคุณพี่ยิ้มใหญ่เลย อืมนะครับ นะครับ
อ่าเนาะค่ะเดี๋ยวรอรอเบิ่งเลขธูปเนาะค่ะท่านผู้ชม
ทำบุญกับรอบบุญต่อเลยพี่
เดี๋ยวรอเลดูเลขธูปนะคะ
แม่งให้โชค
ว่าคุณพี่ตีเพิ่นสิจุดธูปมันสิออกมาตัวใดเนาะค่ะท่านผู้ชม
ในการรับชมเนาะนะครับ
นะ
เพราะว่า
อ้าวไม่หมดแล้วให้มาดามติ๊กชี้เลย
อ่าเดี๋ยวให้มาดามเพิ่นไปสีเนาะค่ะ
เอาพี่ พี่ขอไปชี้ตัวเลข
มาอยู่นี่ก็
เดี๋ยวนะครับ ขอทางหน่อยนะครับ ขอทางหน่อยอ้าวมาดามติ๊กชี้เลย ตัวไหนแล้วก็ประกาศเลยนะครับ หายากนะครับ โอกาสนี้ ตัวไหนพี่
นะครับเดี๋ยวให้มาดามมาดูมาดาม
เอาคุณพี่นางลงเลยค่ะนางลงสีเลยค่ะ
นั่งลงเลย นะครับ
เลยค่ะ
เอานะครับ มาดามประกาศให้หน่อยครับ
ตัวตัวไหนพี่ว่าดังๆมั้ง
บอกน้ำเด้อค่ะว่าตัวใด
สี่ห้าสองค่ะ
สี่ห้าสอง
อ๋อสี่ห้าสองค่ะ ท่านผู้ชม
นะครับ ขอครั้งแรกนะครับเฮงๆรวยๆปังๆนะครับกับมาดามติ๊กสาวใหญ่จากศรีสะเกษนะครับ
อ่ะ ขอครั้งแรก
ขอครั้งแรกนะครับสี่ห้าสองนะครับ
ค่ะ
ขอให้โชคดี
อืมนะคะ
นะครับ กับหลักกิโลเฮียนนะครับ หลักกิโลให้โชค
ค่ะ
หาสองค่ะ
พี่จะต้องได้กลับมาแน่นอน
อ๋อ ได้กลับมาค่ะ
นะครับ
คันกลับมาก็สิเอาอันนี้ก็เอาใบสีมาให้
อ๋อ
แมน
นี่ยังก่อน
เราเราจะกลับมาอีกสิเอาใบสีมาไหวพร้อมแล้วมั่นใจ
บอส พี่คุณพี่เพิ่นว่าสิกลับมาอีกแล้วสิเอาบายสีมาให้
ตัวไหนก็มันใจจะเข้าด้วยนะ
เอาบอกไหมค่ะท่าน
โอ้สี่ห้าสองค่ะ
สี่ห้าสองนะครับท่านผู้ชมนะครับ
สี่ห้าสองค่ะ
นะครับ
เฮงเฮงรวยรวยๆ
มั่นใจเนาะค่ะ ขอให้เฮงเฮงรวยรวยๆค่ะ
หลังจากหลังจากเจ้าสี่ห้าสองแล้วลอตเตอรี่เข้ามารอเจ้าแล้วนี่เห็นไหมเนี่ย
อ๋อ
อ่า
เอาเลยค่ะ คุณพี่
สอง
เอาเลยค่ะ เอาหยิบเลยค่ะ
ผมมีแปดห้า
อาจจะไม่เป็นสี่ห้าสองก็ได้ อาจจะเป็นตัวไหนก็ได้แล้วครับ
เป็นแปดห้า
อืม
ผม หรือจะไม่หยิบก็ว่ากันไปนะครับผมเนาะ
อ่าเนาะค่ะ เดี๋ยวคุณพี่เพิ่นสิหยิบเอาตัวใดเนาะค่ะ คุณพี่คนดวงดีดวงเฮงเนาะค่ะ เดินทางมาจากศรีสะเกษอ่ะหยิบเลยค่ะ เอาบอตัวไหนเนาะคะ
มีไหมถ้าไม่มีไม่เป็นไรนะครับ
มีตัวที่ชอบไหม อ่าต้นเอาตัวใดค่ะ
ดึงเลยลูก ดึงเลย
อ่า มั่นใจตัวไหนคะ
ตัวไหน
อ่าตัวไหนลูก อ่า
นะครับ หลังจาก
อะไร
เมืองเด้อค่ะคุณพี่เพิ่นสิหยิบเอาตัวใดเนาะค่ะ
จุดเลขทูบนะครับมาดามติ๊กก็จะหยิบลอตเตอรี่
ตัวไหน
นะครับ จะหยิบลอตเตอรี่แล้ว
ตัวไหนโอ้ฝรั่งหน่อยฝรั่งหน่อยซี่เราตัวนี้
นะครับจะได้ตัวไหนนะครับหยิบกัน
ตัวไหนพี่รอตัวไหน
ฝรั่งหน่อยซี่
เห็นเห็น
เนี่ยบ่
ตัวไหนครับ
อ๋อเจ็ดเก้าศูนย์
เอา
ศูนย์
ฮะ
เอาแม่เจ็ดเก้า
ฮะ
เจ็ดเก้า
ศูนย์น่ะ
ตัวไหนเนาะ
โอ้ยสวยค่ะ
ฮะ
ฝรั่งหน่อยเพิ่นซี่เจ็ดเก้าศูนย์ครับนี่
อืมอืม
เจ็ดเก้าศูนย์ว่าตี
บ่แน่เด้
ครับ
อืม
บ่แน่เด้ครับบ่แน่เด้เจ้าต้องเฝ้า
บ่แน่เด้
ฝรั่งหน่อย
เพิ่นอาจสิได้เอาได้รางวัล
คว้านะแต่ว่าเฝ้าคว้าเด้
โอ้ฝรั่งหน่อยสี่เจ็ดเก้า
ใหญ่เดินทางตั้งใจมา
ฝรั่งหน่อยซี่เจ็ดเก้าศูนย์
ศูนย์พะนะค่ะ โอ
นี่ไงสี่ห้า
้
ฮะ
สองตัวตัว
อ้าวมันคือตรงเลขทูบแต่พี่
เอา
สี่ห้าสองตัวตัวเลย
เอาสี่ห้าสอง
จะเอาไหมหรือยังไง
มันจะดีเหรอ
ถ้ามันจะดีผม
ฮะ
มันจะดีนะ
ก็ได้นะ
สิบแปดล้านนะครับ
หรือยังไง
หรือหรือหรือสิหยิบให้หนุ่มอาม
มาดามติ๊กครับสิบแปดล้าน
โอ้โห ได้เลขตรงที่จุดเลขทูบเลย
เอามามามา เอามามาคนละใบก็ได้มาเดี๋ยวผมใบหนึ่งมา
อ๋อแบ่ง
นั่น
เอาไหม
กัน
สี่
จักบาทครับชุดเนี่ย
แบ่งไหม
สี่สองห้าเด้อนะครับได้แล้ว
ชุดนี้สี่ร้อยบาท
สี่สองห้า
เอาคนละสองใบคนละคนละใบ แบ่ง
ใบครึ่ง
ใบครึ่ง
อ๋อคนละใบครึ่งมาสั่น
คนละใบไงเดี๋ยวจะยังไง
คนคนละใบ นี่สามใบ
ให้พี่เราไปสองใบเลยนุ่มอามเอาไว้ใบหนึ่งก็ได้
สามสิบล้านแล้วเนี่ย
โอ้ยหนุ่มอามพี่เพิ่นหยิบให้แล้วนั่นเอาเลย
พี่เอาจักใบ
ให้ให้เพิ่นตัดสินใจเลย
เอาอันไหน พี่น้องเอากี่ใบ
เอาใบเดียวเหรอเอา
เอาใบเดียวเหรอ
อ๋อใบเดียว
ผมเอาสองใบก็ได้อะ
เอาอันเดียวเหรอ
อ่ะ อ่ะเนาะค่ะ
ชุดหนึ่งสี่ร้อยแล้วยังไงต่อ
คุณพี่ติ๊กเนาะค่ะเพิ่นหยิบ
ต้องใจายยังไงต่อ
ลอตเตอรี่
สนใจจังใดต่อ
สามร้อยเก้าสิบลดเพียงง่ายๆ
นะครับ
อันนี้เนาะค่ะ
ผู้ละสองร้อยหกสิบก็ร้อย
เนี่ย
นี่เนาะค่ะคุณพี่ติ๊กเพิ่นหยิบ
สาม
นี่ครับ
ลอตเตอรี่เนาะค่ะ คุณพี่ให้
นะครับ
คุณละเท่าไหร่
หยิบมาแล้ว
นี่เนาะค่ะ
คุณละร้อยสามสิบบอก
แปดแปดสองสี่ห้าสองเนาะค่ะท่านผู้ชม
ฝ่ายมาเอาต่อ
โอเคครับผม
ร้อยสามสิบใบละร้อย
ตามนั้น
ครับตาม
สามสิบ
เนาะค่ะท่านผู้ชม
นั้นครับผมสวัสดีครับ
นะครับสี่ห้าสองหยิบเรียบร้อยนะครับ
ค่ะ หลังจากจุดเลขทูบได้สี่ห้าสอง
พี่โชว์ลอตเตอรี่ นะครับ
คุณพี่ติ๊กเพิ่นก็ได้หยิบลอตเตอรี่เนาะค่ะสี่ห้าสองตรงๆเลยนะคะ
นะครับได้ตรงใจ ถูกเลขทูบเลยนะครับ กับคุณพี่ติ๊กนะครับ สาวใหญ่จากศรีสะเกษโอเคนะครับ
เขาจะได้กลับมาอีกเดี๋ยวประเทศนี้
โอเคต้องกลับมาแน่นอนนะครับขอให้โชคดีนะครับ
ค่ะ ค่ะได้กลับมาอีกแท้ค่ะ
กับหลักกิโลให้โชค
ตาจันตาเซยายมีให้คุณพี่กลับมาแท้ค่ะ
อ่า พี่เอามาให้ผม
ร้อยร้อยสามสิบ
เอามาร้อยสามสิบก็ได้
อ่ะเนาะค่ะ ขอให้ท่านผู้ชม
เดี๋ยวผมโอนนะเด้อ
FC ทุกๆท่านโชคดีเนาะคะ ท่านผู้ชม
เดี๋ยวจำผมด้วยนี่
อ่ากับ
กาเมจิกอยู่ทางใดเนาะ
คุณพี่ติ๊กเนาะค่ะ
โอเค โอเคโอเค
จากศรีสะเกษเนาะค่ะ
เดี๋ยวผมเอาไปให้ให้
ก็ขอให้ท่านผู้ชม FC ทุกๆท่านโชคดีเฮงๆรวยๆ
ได้เลยนะครับ สิบสองล้านครับ
ปังๆ กันสุขสุขคนเนาะค่ะ กับคุณพี่ติ๊กสี่ห้าสองค่ะ เป็นงวดของวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้เนาะค่ะเนาะก็ขอให้ FC ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีร่ำรวยปังๆ กันสุขุสุขคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
โอ้โหคลิปได้ไปคลิปได้เลยต้องห้ามไทยมาเลยดิ ย่างไปลง ไอ้แมวจบเลยเดี๋ยวเลย ย่างไป.